ครับมาเบิ่งกันต่อพี่น้อง FC พ่อตาทองสุขนะครับพ่อตาทองสุข เลขหลักเข้าตลอดนะครับพี่น้อง FC มี5มี9มี8มี4มี7มี1มี7นะครับพี่น้อง FC เลขประมาณนำกันก็ตามนี้พี่น้อง FC ประกบกันนะครับได้ตามนี้นะพี่น้อง FC นะครับเอาแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ เอาต่อไปนะครับผมเซียนกระบินนะครับเซียนกระบิน เซียนกระบินให้วิ่งบนนะครับ3กับ6เด่นที่6นะฮะเด่นที่6กับ3นะครับ ตัวเน้นนะครับ36นะครับ36เลข3ตัวก็236 436ครับตัวเน้นส่วนล่างให้วิ่ง3กับ7เด่นที่7 76เม็ดเดียวนะครับ อ่ะเลขติดนะฮะเลขติดล่าง937นะครับมาตลอดนะครับมาแน่วสันนะครับอ่ะ10หน่วยบนนะครับไปได้ทั้ง10ทั้งหน่วยทั้งบนนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ หลักหน่วยหลัก10ไปได้บนล่างนะครับ9กับ8งวดนี้นะครับ9กับ8นะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมอ่ะเฉพาะหน่วยบนอย่างเดียวพี่น้องที่หน่วยบนนะครับ หน่วยบนนะครับ2กับ3นะครับ2กับ3เท่านั้นนะครับหน่วยบนนะพี่น้องที่นะให้แอดเขียนผิดนะครับเป็นหน่วยล่างนะครับแต่ว่าเป็นหน่วยบนหน่วยบนอย่างเดียวนะครับ อ่ะนี่คือของ ปูผ้าขาวอ่ะปูผ้าขาวปูผมยาวนะครับปูผ้าขาวผมยาว ให้284 390เรียก2ตัวก็22เบิ้ลนะครับ22นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ อ่ะแม่สายบุญนะครับแม่สายบุญนะครับบันดุงนะครับแม่สายบุญบันดุง ให้นะครับ3คู่4คู่นะครับ62 48 52 50นะครับ อ่ะต่อไปนะครับชุดปลดหนี้ของแม่ เจริกวิ่งกันล้านนะครับของเจริกวิ่งกันล้านนะครับเห็นกันบ่ครับพี่น้องเห็นชัดเจนบ่เนาะอ่ะเห็นกันชัดเจนนะครับ เจริกวิ่งกันล้านชุดปลดหนี้ให้วิ่งบน0กับ4เด่นที่0นะครับ เน้นที่05กับ47นะครับส่วนล่างให้วิ่ง2กับ9นะครับตามนี้แล้วพี่น้อง FC อ่ะแอดบอานให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับไปอย่างรวดเร็วนะครับ เอาต่อไปนะครับผม สูตรพิชิตความรวยของปู่45นะครับปู่45นะครับ เด่น2กับ32กับ3นะครับเด่นสุดๆคือ2จับคู่36 23นะครับ หวยซ่องประมูลนะครับหวยซ่องประมูล มาตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวคือ2บนล่างจับคู่21 23 42นะครับนี่คือ หวยซ่องประมูล นะครับเอา10บนที่นี่หลัก10บนนะครับหลัก10บนก็มี7มี5มี0นะครับเอาไปเป็นหลัก10เฉพาะหลัก10อย่างเดียวพี่น้อง FC นะครับ บนนะครับ เอาต่อไปเกรังกาฬสินธุ์นะครับเกรังกาฬสินธุ์นะครับ เกรังกาฬสินธุ์ให้วิ่งบนล่างนะครับ2 6 9นะครับเด่นที่9จับคู่ เน้น2 6 9 6นะครับเรียก3ตัวกับ2 9 6ประมาณนี้นะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ให้ทันนะครับเอาต่อไปนะครับ นะครับ อ่ะนี่คือของปู05นะครับ ปู05หรือปูกุดใหญ่เฮาปู05นะครับเลขในตารางนี่เข้าตลอดนะพี่น้องที่มี6มี7มี0มี1นะครับ ส่วนเลข4ทิศก็มีนะครับ ก็ส่วนตัวเน้นนะครับ7072นะครับของปู05นะครับ เอาต่อไปนะครับผมของปู่ฤาษีนะฮะปู่ฤาษีวังจกหลอกนะครับ ของปู่ฤาษีวังจกหลอกก็มีนะครับ9กับ2วิ่ง9กับ2จับคู่92เด่นนะครับอันนี้เลขฝากนะครับ78กับ85นะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วพี่น้อง FC นะครับเดี๋ยวจะว่าเวลาหลายเว้าหลายกันนะครับ ไปกันนะครับ ถ้าบ่อธิบายก็บ่เข้าใจนะครับพี่น้อง FC เอาเลขวิ่งของพ่ออ้วน2กับ4กับ2บนล่าง นะครับ4กับ2บนล่างเฉพาะของพ่ออ้วนนะครับ ด้านนี้ของพ่ออ้วนเน้นที่72กับ92อันนี้เลขน้องสาวนะครับ วิ่ง7กับ8เด่น8นะครับเน้นที่84นะครับ นี่คือของน้องสาวและของพ่ออ้วนนะครับ เอาเซียนกระบินนะครับเซียนกระบิน เซียนกระบินงวดวันที่16นะครับ วิ่งบน3กับ6นะครับ เน้นที่3 6 3 7นะครับเลข3ตัวกับ2 3 6 4 3 6นะครับ ส่วนล่างให้วิ่ง3กับ7นะครับ เด่นที่7นะครับ ต่อไปครับสูตรเต็มสูตรเต็มของปูขุนนะครับเอามาให้เบิ่งนำนะครับ สูตรเต็มของปูขุนเน้นตัวเดียวคือ73วิ่ง7กับ3นะครับ เอาต่อไปครับผมหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างพี่น้อง FC คงจะได้เบิ่งในคลิปกันนะพี่น้องหลักหน่วยล่างนะครับ มี7มี8มี0มี4นะครับเฉพาะหลักหน่วยล่างอย่างเดียวเลยพี่น้องเออบ่เกี่ยวกับหลัก10หน่วยอย่างเดียวนะครับ เอานะครับผมนี่คือของน้องยาย่านะครับ น้องยาย่าให้วิ่ง ให้จับคู่ให้นะครับ32เลข3ตัวกับ3 4 5ให้มา2คู่2หางแข่งกันพี่น้อง FC น้องยาย่านะครับ อันนี้ของแม่แหล่นะครับของแม่แหล่นะครับ แม่แหล่ให้เลขติดและเลขติดบนล่างนะครับ2 3 4ติดบน ซื้อๆนะครับ5 6 7ให้วิ่งบน6นะครับบ่มีตัวเน้นนะครับให้พี่น้อง FC เน้นเอานะครับส่วน8ล่างให้วิ่ง8นะครับมี3คู่8 6 8 2 8 7เท่านั้นนะครับ ผมเลขดับนะเลขดับขั้นเทพก็คือ ดับบน3ดับล่าง9นะจะอยู่กันบ่พี่น้อง FC ติดตามกันนะครับ เอาต่อไปนะครับผม พอที่นะครับพอทีงวดที่แล้วฟันกันเต็มๆ02นะครับงวดนี้ หลักหน่วยนะครับเฉพาะหลักหน่วย6 0กับ6หลักหน่วยอย่างเดียวนะครับพี่น้องทั้งหมดก็จะมี 80 90 10 00 86 96 16 06ครับผมนะครับ เอาต่อไปนะครับผมของพ่อแต้มบนอย่างเดียวนะครับ ให้วิ่ง8กับ3นะครับ บนนะครับหลักหน่วยหลัก10 8 3หลักหน่วย9กับ0นะครับประกบกันเน้น80กับ30นะครับ เอาต่อไปนะครับนี่ก็คือล่างนะครับล่าง เมื่อกี้นะครับบนนะครับงวดนี้ล่างนะครับ ล่างให้วิ่ง6กับ7นะครับ วิ่ง6กับ7เด่น7จับคู่เน้นนะครับแคปซี่แคปหน้าจอกันบ่มีตัวเน้นนะครับ เอาเส้นบ้านพอเส้นบ้านสวนนะครับพอเส้นบ้านสวนนะครับพอเส้นบ้านสวน บนวิ่ง5กับ6นะครับวิ่ง5กับ6ประกบคู่นะครับ ก็ตามนี้นะพี่น้องที่58 59 67 52 62นะครับเลขวินนะครับ เลขหลักร้อย0149วินนะครับผม3 2 7 5 6 8วินนะหันในพี่น้องที่อ่ะ เลขในตารางนะครับเลขในตารางนะครับ เลขในตาราง นะครับตามนี้พี่น้องที่มี2มี4มี6มี3มี7มี9เลขในตารางนะครับงวดที่แล้ว02เข้าตรงๆนะครับ แคปหน้าจอกันไว้ครับผมเอาเลขมีที่มาพิษณุโลกจากแม่ครัวปู่40นะครับเลขมีที่มาพิษณุโลกนะครับ บนล่างนะครับวิ่ง5กับ7นะครับ วิ่ง5กับ7สูตรที่1นะมี2สูตรนะครับสูตรที่1เน้น5 6สูตรที่2เน้น2 1กับ2 2นะครับนี่คือ เลขมีที่มานะครับเอา10ล่างนะครับ10ล่าง 10ล่าง เฉพาะล่างอย่างเดียวนะครับหลัก10นะครับหลัก10 9047นะครับ9047หลัก10แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมแคปประท่านกับคอยเรียนว่าเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาต่อไปนะครับถ้าไม่มีใน3ตัวนี้บ่ถูกนะครับก็มี3ตัวนี้ก็มี2มี9มี4นะครับเด่นเรียกเด่นก็คือ2กับ9นะครับอ่ะ จับคู่ให้กับ2 1 2 3 2 9 9 1 9 3นะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับปู38นะครับปู38ให้วิ่ง7นะครับวิ่ง7เด่น7กับ8นะครับ เน้น2 7นะครับส่วนล่างให้วิ่ง7ตัวเดียวนะครับหลักหน่วยล่างก็มี7มี8มี0มี4นะครับส่วนหลักร้อย9กับ5นะครับอ่ะต่อไปนะครับ เซียนวาปีปทุมเปิดตัวใหม่น้องใหม่นะครับมานะครับ เลขหลักนะครับมี6 7 8 9นะครับเลขหลัก6 7 8 9ตัวประกบคือ2กับ3นะครับถ้าวิ่งบนนะบนล่างนะครับ6กับ7นะครับ ตัวเน้น6 3 7 3 9 3นะครับ เลขดับล่าง4กับ5ดับทุกหลักนะครับเฉพาะล่างนะครับ เส้นกุดจิกนะครับเส้นกุดจิกงวดที่แล้ว02เข้าตรงๆนะครับงวดนี้ให้วิ่งบนล่าง7กับ2เน้นบน3 5เน้นล่าง2 5นะครับ ต่อไปนะครับ ปูขุนนะครับ ปูขุนนะครับเรียกล็อกงวดที่แล้วฟันกันทั้งบนทั้งล่างเข่าเต็มๆกันพี่น้อง FC งวดนี้ วิ่งบน1กับ3เน้นที่13ร่องคือ2 4ส่วนล่างให้วิ่ง9กับ7นะครับเน้น97ร่อง08นะครับนี่คือเรียกล็อกของปูขุนนะครับต่อไปนะครับปู07สูตรตัดลืมง่ายนะครับพี่น้อง FC ให้วิ่งบนนะเด่นบน6กับ7นะครับเน้น บ่มีตัวเน้นครับที่3คู่50 60 70ส่วนล่าง0กับ4นะครับก็มี48 49 40นะครับเรียนกันแต่ล่างนี่เข้าตลอดนะครับพี่น้อง FC เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้เวลายาวนะพี่น้อง FC ไปกันนะครับ ล่างอย่างเดียวของแอดนะครับล่างอย่างเดียวล่าง4กับ5นะครับบ่มีตัวเน้นให้พี่น้อง FC เน้นเอานะครับ ส่วนนี้บนนะครับบนอย่างเดียวคือกันนะครับพี่น้องบนอย่างเดียว บน วิ่งบนให้วิ่ง2กับ6นะครับ หลักหน่วยตัวประกบกับ890นะครับได้ตามนี้เลยพี่น้อง FC เอา พ่อมีองค์คนไม่อยากดังนะครับ พ่อมีองค์นะครับวิ่ง7บนล่างนะครับ วิ่ง7บนล่าง นะครับ เรียก3ตัว5 6 7 2 6 9นะครับ2 5 6 9 2 6 9นะครับ7 9 7 5นะครับนี่คือพ่อแม่รังเอ้าทั้งเบิดมี19สำนัก19อาจารย์นะครับ บางทีก็หลายกว่านั้นนะพี่น้อง FC แต่ว่าแอดเอาลงแค่19อาจารย์เท่านั้นนะครับผมโอ้ยปกกากระแดนนี้พี่น้อง FC นะครับ แดนไหนแดนดีนะครับพี่น้อง FC เอามาเบิ่งกันนะครับ เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งทั้งหมด19สำนักนี่วิ่งบนนะฮะ วิ่งบน นะครับ วิ่งบน นะครับ มาแรงนะครับ มาแรงนะครับ โอ้ยน้องครับพี่น้อง FC มาแรง เขียนฝ้าเนี่ยครับพี่น้อง FC มาแรงชนนะครับ มาแรงชน นะครับบน แต่เฉพาะบนเป็นบนนะครับแอดแยกให้ด้วยพี่น้อง FC นะครับ เขียนผิดเขียนถูกนะครับแต่ที่จริงก็เป็นนะมาแรงนะครับหม้อมาแล้วพี่น้อง FC นะครับหม้อมาสระอานะครับ เดี๋ยวอย่างพี่น้อง FC เวลาเง่านะครับ เวลาตั้งหลาย นะครับอ่ะฉะนั้นแล้ว เลขวิ่งชนมาแรงอันดับหนึ่งนะครับมาอันดับหนึ่งนะครับพี่น้อง FC นะครับ7นะครับ7 7มาอันดับหนึ่งนะครับแอดจะให้3ตัวนะครับเฉพาะบน อันดับ2คือ6นะครับ อันดับ3คือ2นะครับผม นะครับอันดับ3คือ2นะครับเฉพาะบนเด้อพี่น้องที่นะครับ อันนี้ชนกันอยู่นะครับ13สำนักนะครับพี่น้อง13 13 แต้มหรือ 13 อาจารย์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ 10 นะครับ ส่วน 6 นี่ชนกันอยู่ที่ 10 อาจารย์ ส่วน 2 ชนกันอยู่ที่ 8 นะครับ 8 นะครับ 8 แต้มนะครับ 8% เด่นสุดๆงวดนี้นะครับ 7 นะครับอ่ะ7กันนะครับ บ้านดับหนึ่งนะครับร่อง 6 กับ 2 นะครับ เอาเลขวิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างนะครับแยกบนแยกล่างให้อยู่นะครับ วิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างมาแรงนะครับ มาแรง ชนล่างนะครับ แยกแอดแยกบนแยกล่างให้ด้วยพี่น้อง FC บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ อ่ะแล้วแต่พี่น้อง FC จะพิจารณาเอาขีดคงลงว่าพี่น้อง FC อ่ะส่วนล่างนะครับ ไปกันนะครับ ล่างมาแรงที่สุดคือ7นะครับ7บน7ล่างทั้งหมดนี้นะครับ7บน7ล่างนะครับ อ่ะส่วนตัวร่องนะครับ ตัวร่องก็คือ9นะครับ9นี้เขาว่าดับล่างนะครับพี่น้อง FC แต่ว่ามันชนกันนะครับแอดก็ได้เอามาลงกันนะครับ เอามาลงกันนะครับ ต่อไปนะครับผม เอา ชนกันที่8นะครับ8นะครับนี่ครับเอาไป3คู่3หางกันนะครับ7นี่มาแรงชนกันบนล่างนะครับ พี่น้องบนล่างนะครับ ล่างนี่ชนกันอยู่ที่13นะครับ13อาจารย์นะครับผม 13% 13 แต้ม ส่วน9นะครับ ส่วน9นี้ก็7แต้มนะครับ7แต้ม7อาจารย์ชนกันนะครับส่วน8นี้ก็6นะครับ6อาจารย์6แต้ม นี่ครับพี่น้อง FC อ่ะให้ทำนี่นะพี่น้อง FC เพราะมันว่าสิให้วิ่งบดสุดตัวแล้วพี่น้องเด้อ โอ้คือหลายแท้ว่าซั่นนะครับคนปึกนะครับพี่น้องมีแต่คนปึกเท่านั้นนะครับที่จะวิ่งบดนะครับให้เรียกเอาตัวใดตัวหนึ่งพี่น้อง FC นะครับ มักเก็ตก็เอาเก็ตนะครับมัก6ก็เอา6มัก2ก็เอา2เอาตัวเดียวเท่านั้นนะครับในใจของ FC เท่านั้นนะครับผมให้เอาเบิดนี่ก็มีแต่คนปึกนะพี่น้อง FC เนาะเอาว่ากันไปรวดนะครับ เด่นนะครับเด่นบนเด่นล่างเจ็ดตัวเดียวนะครับพี่น้องเอาจวดจัดฟาดบึ้มกันขอให้โชคหมานกันสรุป19สำนักโชคหมานกันนะครับ